แล้ว
ครับอันนี้คือคือเข้าไปจนจนอ่าขุนแผนได้ถูกแก้ได้ถูกทำเนี่ย
ครับไปก่อนอยู่แล้ว
ก็ยังไม่มีการยังโบสถ์ก็ยังไม่สร้างยังสร้างไม่เสร็จ
ครับ
ในส่วนของบล็อก
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ ผมเข้าใจว่านะแม้แต่พระหลวงปู่คาบเนี่ยที่เป็นปิดตาที่หลวงปู่ทิมสร้างอ่ะ
อ๋อ ครับ
ก็ได้รับการปรึกษาจากพ่อผมมาแหละ
อ๋
อ๋อ
เอ่อควรจะ
อครับ
เอ่อสร้างด้วยอะไรด้วย
ท่านท่านปลัดเขาแก้พิมพ์นานไหมครับพี่พีระ
ก็นานอยู่ฮะ เท่าที่ผมรู้ก็หลายวันอยู่
หลายวัน
อ๋อ
ฮะ
อยู่เขาเขาแก้ที่ไหนครับ
แก้ที่วัดนะฮะ
แก้ที่วัด
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเพราะ
มานั่งทำกันที่
อ๋อ
ว่า
วัด
อ๋อฮะ
เท่าที่รู้มาคือการแก้เนี่ยไม่ได้เสร็จในวาระเดียว
ครับ
มีการตกแต่งไปทีละนิดทีละนิด
ไม่ไม่ใช่เพราะ ครับครับเพราะมันมันมันไม่สามารถทำได้ง่ายๆอะฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้าทำไปถ้าทำไม่โดยปราณีตจริงๆเนี่ย
อ่าฮะครับ ครับ
มันก็เสีย เออเขาไปจ้างทำมาเป็นบล็อกแล้วเนี่ยแล้วเราไปทำเขาเสียเนี่ย
ครับ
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 มันมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่แล้ว
ครับ แล้วระหว่าง
ครับ
แล้วพ่อผมเป็นคนปราณีต
ระหว่างที่ทำนี่มีการกดขุนแผนไปไปควบคู่ไปด้วยไหมฮะ
เออเขาก็ลองฮะลองตลอดฮะลองตลอดเท่า
ครับ
ลองตลอด
ที่ผมจำได้ฮะ
อ๋อครับ
เออไหนไหนลองซิเออตรงนี้ได้ดีไหมตรงนี้ได้
อ่าฮะ ครับ
อ๋อ
ดีไหมเนี่ยก็ก็ลองกันไปเรื่อยแล้วแล้วไอ้ที่ลองนะไม่ได้ทิ้งนะฮะ
ครับ ครับอ๋อเข้ามาให้บูชาอยู่
ฮะ เออไม่ได้ทิ้งฮะก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ฮะฮะ
ก็ให้เก็บก็เก็บให้ปลุกเสก
ใครเป็นคนเก็บครับตรงจุดนี้พอทราบไหมฮะ
อ๋อ
มันก็มีโยมสายคนหนึ่งนะฮะโยมแมงพวกนี้แหละครับผมก็ไม่
ทางวัด หลัก
อ๋อ
แน่ใจ
อ่าฮะ
ไอ้การที่เก็บก็เก็บไว้ที่วัดนั่นแหละฮะแต่ใครเป็นคนไป
ๆครับ
ครับทีนี้จุดประสงค์
เก็บไป เอาไว้
ความจำเป็นที่ต้องแก้บล็อก พี่พีระพอจำได้ไหม
เหตุ
ตรงไหน
คือคือคือมันงี้ฮะ
ใด ครับ
ครับ
เท่าที่พ่อบอกครับคือ
ครับ
เวลานั่นมันถอดพิมพ์ยาก มันมีความคม
ครับ
ฮะเพราะว่าพิมพ์ที่เขามาเขาใช้เครื่องเจียร์เครื่องอะไรของเขาที่เขาแต่งพิมพ์มาเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่ได้ก็อย่างซุ้มขาดเนี่ย
ครับ
กดเท่าไหร่มันก็ไม่สวยจนกระทั่งต้องแก้กันแล้วแหละ
ครับ
อ่าฮะ
เออเพราะมันมันกดยังไงมันก็มันก็ขาดน่ะ
ครับ
เพราะมันจะมีคิดว่าน่าจะมีอะไรที่มันมันดูด
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วซุ้มขาดสังเกตได้ว่าที่เขาเขากดกดมาซุ้มขาดลักษณะเหมือนกันเลย
ครับ
ฮะไม่ใช่ขาดนะขาดแทบจะเหมือนกันเลย
หาที่เดียวกัน
อ่าฮะ
อ่าที่เดียวกันและแทบจะเหมือนกันเลย
ครับตำหนิเดียวกัน
อ๋อมันก็เลย
ใช่
อ๋อครับ
เป็นจุดหนึ่งทำให้พี่พีระเนี่ยจำได้แน่นอน
อ่าต้องใช่ใช่ฮะ
ก็คือ
อ่าฮะ
มันเป็น
คือ
ครับ
สาเหตุหลักเลย
คือต้องแก้อ่าต้องแก้
ที่ต้องแก้
อ่า
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
หลังจากที่ที่พอพอมีเหตุมูลเหตุให้ต้องแก้เนี่ยก็คืออ่าท่านหลวงปู่เนี่ยก็เลยให้ทางท่านปลัดมาที่วัดมา
อ๋อ ครับ
ครับ
ช่วยแก้
ใช่
แก้เฉพาะที่ในวัดไม่มีการไปแก้ที่อื่น
ก็มีคนมีฝีมืออยู่คนเดียวแหละแถวนี้แหละ
อ๋อครับ
อ่าฮะ
ฮะที่พอจะแก้ได้
ตอนแก้ก็คืออยู่ในวัดเลยถูกไหมฮะ
แก้ในวัด
ฮะแก้ในวัดฮะ
แก้ในวัด
สถานสถานที่หลักๆมีที่ไหนบ้างครับที่ท่านจะไปนั่งแก้อยู่
โดย ผมจำได้มันก็เป็นมามาเดี๋ยวนี้หลับตานะมันเป็นชามันก็เป็นฌานน่ะนะ
ครับ
อ่ามันเป็นฌานก็มาเขาจะออกมาหาที่สว่างหน่อยสมัยนั้นน่ะ
ครับ
ออกมาฌานวัดนะฮะที่อ่าตัววัดน่ะออกมาแล้วก็มาทำกันนะฮะ
อ่าฮะ ครับ
แถวนั้นแหละ
ก็คือ